ค่ะ สวัสดีค่ะ จะปลูกพริกไทยดำต่อเลย ปลูกไว้กับฟักเนี่ย ในอ่างบัวเนี่ย กระถางบัวเนี่ย อืม สองกิ่งปลูกไว้ที่เดียวกันนี่แหละ เดี๋ยวเอา ปุ๋ยใส่ก้นหน่อย ใส่ไปรากเขาจะได้ลงเลย นี่สองก้าน ต้องเอา ถุงออกก่อน ถุงไม่ออกมันจะ อืมเขาก็ยากเหมือนกันนะ มีเขามีอะไรพันอยู่ มีเชือกพันอยู่ไง อืม เดี๋ยวรากเขาจะออกหมดอีก จะไม่เอาถุงออกก็ไม่ได้อะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ มีดเขาก็ไม่คมไง ไม่เอาออกก็เดี๋ยวเขาจะ รากจะแทงออกไม่ได้ เป็นเป็นพลาสติกไง โอ้ย เอาออกยากเหมือนกันนะเนี่ย รากดีหรือเปล่าก็ไม่รู้เลยเนี่ย รากไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย จะรอดหรือเปล่า รากไม่ค่อยงาม อืม เอาเถอะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า รากไม่ค่อยมีเลยอ่ะ ไปก่อน ออกจากถุงรากไม่มีอ่ะ อืม อีก อีกนี้มีเปล่าราก อันนี้ก็คงไม่มีเหมือนกันเนี่ย ไม่รู้จะ เอาออกยังไง ไอ้รากล่ะ ยังไม่เห็นรากมันเลย มันเป็นถุงอะ ไม่รู้จะ จะยังไงเนี่ย อืม อ่าอันนี้พอมีรากหน่อย เออแต่อันนั้นยังไม่มีรากเลย ไม่รู้จะจะรอดหรือเปล่า อันนี้พอมีรากหน่อยเนี่ย อืม เอาเหอะรอดสักต้นก็ยังดี เดี๋ยวปุ๋ยโรยอีกหน่อย ปุ๋ยโรยก้นหน่อย เพราะปุ๋ยนี้มันไม่ใช่ปุ๋ยเคมีไง มันเป็นปุ๋ยธรรมชาติ ถ้าโรยไว้มันจะได้แบบ แตกดีหน่อยรากออกไปทำงานหน่อย เออ ไม่รู้ว่าจะรอดหมดสองต้นหรือเปล่า ต้นแพงด้วยนะเนี่ย สองต้นนี่ ร้อยเจ็ดสิบเก้าอ่ะสองต้นนะ ต้นแรกมี ไม่มีรากเท่าไหร่ต้นสองมีรากดีอยู่ แค่นี้แหละ อืม ปลูกแค่นี้ เดี๋ยวกบดินอีกหน่อย โรยด้านบนอีกหน่อยปุ๋ย มันไม่ใช่ปุ๋ยเค็มไงมันก็ใส่ได้ อืม อืม พอเดี๋ยวเอาน้ำรดเลย ปลูกครั้งแรกเหมือนกันพริกไทยเนี่ย อืม เอาเดี๋ยวเอาน้ำมาลดก่อน น้ำมาลดน่ะ ให้มัน รองน้ำก่อน แล้วเราก็จะไป ไปรดหน่อย รากยังไม่ค่อยมี มารดน้ำน่ะ ให้น้ำชุ่มน่ะ เก็บของก่อน ตายซะต้น ไม่รู้จะรอดหมดหรือเปล่า อันนี้เป็นฟักเนี่ย ปลูกรวมๆมันไว้นี่แหละ มันไม่มีที่นะ อันนี้เป็นโหระพาเนาะ โรยโรยดอกไว้ไง แต่เขาก็ขึ้นเนี่ย โหระพา โรยดอกไว้ อืม อันนี้ก็ย้ายมะกรูดมาเนี่ยย้ายวันเนี้ย อืมปลูกไว้นานแล้วแต่ตรงนั้นไม่โดนแดดไง มันก็เลยไม่ออกออกออกใบเลยอะ ย่าคงจะต้องใส่ปุ๋ยนะ ใส่ปุ๋ยโรยไว้นะ ให้มัน ให้มันได้อาหารน่ะ อืม ไม่มีเลยเนี่ย ไม่แตกไม่แตกอะไรเลย รากก็ดำๆไม่ออกเลยอ่ะเพราะว่ามันไม่โดนแดดไง นี่เลยย้ายมา ย้ายให้มันโดนแดด รดน้ำน่ะ รดน้ำให้มัน ให้ปุ๋ยมันยุบอ่ะ ปลูกหลายหลายอย่างวันเนี้ย ย้ายใบ มะกรูดด้วย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า รดน้ำอีกหน่อย ให้ปุ๋ยมันละลาย วันนี้คงจะมีแค่นี้ละค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ